สวัสดีครับ วันนี้เรามาจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เรามากันที่วัดโพเก้าต้นนะครับ ค่ายบางระจัน วันนี้เราจะพามาชม ตลาดนะครับตลาดค่ายบางระจันนะครับ ทางเข้านะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมา พามาดูการมูนะครับสายมูนะครับว่าที่วัดโพเก้าต้นนี้ ถ้ามาถึงเราจะ ไปตรงไหนนะครับที่ เราจะมากราบไหว้กันนะครับ นี่ครับที่นี่เขาเรียกว่าตลาดไทยย้อนยุคนะครับบ้าน ละจัน ที่ตลาดนี้จะมีการแสดงด้วยนะครับการแสดงของ ยุคบางละจันนะครับใน นักแสดงนะครับ ที่วัดมีกฐินสามัคคีด้วยนะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดตุลานะครับ พอเราเดินเข้ามานะครับเรามาทางขวานะครับก็จะมี ธูปเทียนดอกไม้นะครับที่เราจะมาไหว้ที่โบสถ์เก่านะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นโบสถ์เก่านะครับเป็นโบสถ์ โบสถ์เก่าของ พระอาจารย์ธรรมโชตินะครับ นี่ เขาเรียกวิหารพระอาจารย์ธรรมโชตินะ ใครที่มาที่วัดนี้นะครับก็จะต้องเข้ามากราบไหว้ หลวงปู่ธรรมโชตินะครับ มีผู้คนมาขอพร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่นี่จะ บนบานศาลกล่าวนะครับคือการ อาบน้ำนะครับอาบน้ำ มาเทที่บ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ คือบ่อนี้นะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ วันนี้มีการบวงสรวงด้วยนะครับ นี่ครับ คนที่เขาเอ่อมาบนบานศาลเจ้าแล้วได้ ดังที่บนนะครับ ก็จะมาหาบน้ำกันแบบนี้นะครับ นี่ครับหาบน้ำ เราจะเดินลงไปข้างล่างกันนะครับ เดินลงไปข้างล่างแล้วก็ คือไปตักน้ำกันนะครับ มีคนมาเยอะนะครับ มาแก้บนกันเยอะ นี่สถานที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ มาหยิบไม้หาบแล้วก็กระป๋องกันนะครับ นี่อุปกรณ์ตักน้ำแก้บนนะครับ เมื่อถือแล้วเราก็เดินลงไปนะครับ เดินลงมาข้างๆนี้นะครับ จะมีบ่อน้ำอยู่ เนี่ยครับพอเมื่อเราตักน้ำแล้วเราก็หาบไป เราบนไว้กี่หาบ เราก็ตัก ตามจำนวนนะครับ แล้วเราก็เดินขึ้นไป เทที่บ่อศักดิ์สิทธิ์ข้างบนนะครับ นะครับ คือโบสถ์นะครับ ที่วัดนี้มีคนมากมายนะครับ ที่เดินทางกันมานะครับ เพื่อที่จะมาขอพร หลวงปู่ธรรมโชตินะครับ บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นมากนะต้นไม้เยอะ ข้างในนี่ก็จะเป็นตลาดนะครับ ตลาด ย้อนยุคนะครับ แล้วในนี้ก็จะมีการแสดงด้วยนะครับ การแสดง ที่นี่น่าจะจะจัดจะเป็นช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ก็ถ้าใครมาก็แนะนำให้มาวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ แล้วก็ เมื่อมากราบไหว้ หลวงพ่อแล้วเราก็ แวะมาเดินเที่ยวนะครับ ตลาดไทยย้อนยุคนะครับ บ้านละจันนะครับ อำเภอค่ายบางละจัน จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ข้างในจะมีร้านค้ามากมายนะครับ ที่ คอยต้อนรับแล้วก็มีสินค้าให้เรา ได้หาซื้อกันนะครับ เราจะมีที่เลี้ยงปลาด้วยนะครับ
ดูนะพี่ดูเลย ร้านสดสายลมมาลี
โอเคนะครับ เราก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวัดโพธิ์เก้าต้นนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
มันก็กลับด้านดิเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนี้
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ